สทนช.ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ชี้บ่อบาดาลหนุนน้ำกินน้ำใช้ประชาชนได้ประโยชน์กว่า สองร้อย ครัวเรือน มั่นใจแล้งนี้ไม่มีซ้ำรอยปีก่อน วันนี้ดร.สมเกียรติประจำวงษ์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เปิดเผยในโอกาสลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำเพื่อรับมือสถานการณ์ภัยแล้งและเตรียมการช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือว่าบุรีรัมย์เป็นหนึ่งจังหวัดที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำแต่จากการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพในช่วงฤดูฝนส่งผลให้สถานการณ์น้ำในจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงหน้าแล้งนี้ไม่น่ากังวลมากนักโดยพบว่าปริมาณน้ำต้นทุนในแหล่งน้ำต่างๆมีน้ำใช้การมากกว่าปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามแม้ปริมาณน้ำอุปโภคบริโภคจะไม่ขาดแคลนแต่ยังคงต้องจัดสรรน้ำเพื่อกิจกรรมการต่างๆตลอดทั้งฤดูและสำรองถึงต้นฤดูฝน
นี้ก็มาติดตามงานของการเตรียมความพร้อมเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งสืบเนื่องจากงบกลางที่ทางคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบและอนุมัติมาให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาทำการขุดบ่อบาดาลเพื่อให้ชุมชนสามารถมีน้ำกินน้ำใช้ตลอดทั้งปีและงบกลางเมื่อปีหกสามที่นี่ก็แล้วเสร็จสมบูรณ์แม้ว่าตอนนี้เองนะครับเริ่มเข้าสู่ภัยแล้งแล้วแต่ว่าที่นี่ก็มีน้ำใช้น้ำกินตลอดทั้งปีนะครับผมคิดว่าต่อไปนี้นะครับเรื่องน้ำอุปโภคบริโภคที่อาจจะเกิดการขัดสนในช่วงปลายฤดูแล้งก็อาจจะบรรเทาไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับในพื้นที่อีกหลายพื้นที่ที่ยังคงมีความต้องการเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคอยู่ซึ่งแน่นอนที่สุดก็ต้องร่วมมือกันในการที่จะใช้น้ำทั้งจากน้ำผิวดินและน้ำบาดาลและน้ำบาดาลเนี่ยที่เรียนไปแล้วว่าจะต้องใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและใช้เพื่อการปลูกพืชน้ำน้อยเท่านั้นซึ่งตอนนี้เองนะครับกรมน้ำบาดาลเองก็พยายามจะทำแผนหลักนะครับอยู่ในเกษตรแปลงใหญ่ก็ดีหรือแม้กระทั่งเกษตรน้ำน้อยก็ดีนะครับอันนี้เป็นส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้นะครับในระยะยาว
ขณะเดียวกันในพื้นที่ที่ไม่มีแหล่งน้ำรองรับยังมีโครงการที่รัฐบาลจัดสรรงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กป้องกันปัญหาภัยแล้งในจังหวัดบุรีรัมย์ทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ โครงการดำเนินการแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โครงการ
ที่นี่นี่เป็นโครงการที่ทางรัฐบาลเองเนี่ยโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และก็ท่านรองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับที่เห็นชอบอนุมัติงบกลางมาให้ทำ ทั่วประเทศทั้งหมดเฉพาะโครงการแบบนี้นะครับเจ็ดสิบแห่งทั่วประเทศนะครับ ก็สำหรับที่นี่ก็หนึ่งในเจ็ดสิบแห่งที่จะช่วยเหลือประชาชนในการแก้ปัญหาภัยแล้งของระดับหมู่บ้าน แล้วก็ระดับตำบล โครงการทั้งหมดประกอบด้วยบ่อน้ำบาดาลสองบ่อ แล้วก็สูบด้วยระบบโซลาร์เซลล์แล้วก็มีถังเก็บน้ำเป็นถังสูงนะครับ จุ แปดสิบ ลูกบาศก์เมตร นโยบายตรงนี้ก็คือเพื่อแจกน้ำอุปโภคบริโภค คือมีทั้งน้ำใช้และก็น้ำดื่มด้วยนะครับ
สทนช.เตรียมนำผลการศึกษาทั้งหมดเป็นกรอบในการพิจารณาระดับโครงการของแต่ละหน่วยงานที่จะลงในพื้นที่ลุ่มน้ำมูลให้เป็นไปตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป